โอ้ ต้มปลาค่อใส่ผักขะแยงครับ มา มาครับผม ต้มปลาค่อครับ ใส่ผักขะแยง ปาด หอมเลยครับ มาครับ ไปกินกันครับผม โอ้ ต้มปลาค่อใหญ่ครับผม ใส่ผักขะแยงครับผม ใส่ผักขะแยงหอมๆ แซ่บๆ ครับ มา มาครับผม มา มาครับ ต้มปลาค่อ ตอนปลาค่อ สูดน้ำ โอ้ สูดน้ำแฮงขนาดเลย โอ้ย ตอนปลาค่อ หอมผักขะแยง ลงตัวครับ แซ่บ กินกับผักอันนี้แฮงแซ่บ <laughs> ลงโตเลยครับ ปาด เนื้อปลาค่อ โอ้ย นะครับ ผักขะแยง หอมๆ นะครับ โอ้ย แซ่บแฮงลงตัวครับ โอ้ย แซ่บขนาดเลยครับ ต้มเองกินเองแซ่บ ดอกเห็ดครับ โอ้ย ลงโตเลยครับผม โอ้ย โอ้ ต้มปลาค่อฮ้อนๆ ครับ ใส่กับผักขะแยง ปลาค่อ คลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต้มปลาค่อนะครับผม วันนี้ผมได้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดซับ กดแชร์ กดให้นั้นด้วยครับผม